คุณคงรู้จัก macbook air แต่อาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของ macbook air วันนี้ต้องเล่าจะพาทุกคนไปรู้จักกับ macbook air กันครับ macbook Air เครื่องแรกถูกเปิดตัวโดยบริษัท Apple Inc. ในวันที่ 15 มกราคม ปี 2008 โดยการแนะนำของ Steve Jobs ในงาน Macworld Conference and Expo ที่ซานฟรานซิสโก แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา macbook Air เครื่องแรกมีหน้าจอขนาด 13 นิ้ว ใช้โปรเซสเซอร์ Intel Core 2 Duo RAM 2 GB และ SSD ขนาด 64 GB โดยมีน้ำหนักเพียง 1.36 กิโลกรัม และหนาเพียง 0.76 นิ้ว และเป็นเครื่องพกพาที่บางที่สุดในโลกในช่วงเวลานั้น การออกแบบ macbook Air เครื่องแรกมีความโดดเด่น โดยส่วนที่หนาที่สุดจะอยู่ที่ 1.8 นิ้ว และไล่ลงมาถึง 0.16 นิ้ว โดยราคาเริ่มต้นของ macbook Air ในรุ่นนี้จะอยู่ที่ 1,799 เหรียญ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงมากในสมัยนั้น แต่ก็ได้รับความนิยมอย่างมากจากผู้ใช้งานที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่เบาบาง และสะดวกสบายในการพกพา มีประสิทธิภาพสูง หลังจากนั้นไม่นานในวันที่ 14 ตุลาปี 2008 Apple ได้อัปเกรด macbook Air ด้วยกราฟิก NVIDIA ใหม่และโปรเซสเซอร์ที่เร็วขึ้น macbook Air รุ่นนี้มีการอัปเกรดกราฟิกการ์ดรุ่น NVIDIA GeForce 9400M ซึ่งให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่ากราฟิก Intel GMA X 3001 ของรุ่นเดิม นอกจากนี้ macbook Air ยังอัปเกรดโปรเซสเซอร์เป็น Intel Core 2 Duo 1.8 GHz เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าที่ใช้โปรเซสเซอร์ Intel Core Duo 1.6 GHz และมีฮาร์ดไดรฟ์ 120 GB จากตัวเลือกเดิมที่ 64 GB ยังคงราคาอยู่ที่ 1,799 เหรียญ เท่ากับรุ่นเดิม ต่อมาในวันที่ 8 มิถุนายน ปี 2009 macbook Air ได้รับการอัปเกรดเล็กน้อย พร้อมโปรเซสเซอร์ที่เร็วขึ้น และตัวเลือกพื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่มากขึ้น การอัปเกรดในครั้งนี้ โปรเซสเซอร์ Intel Core 2 Duo 1.86 GHz และ 2.3 GHz เป็นตัวเลือก โดยมี Solid State Drive จาก 120 เป็น 128 GB เพิ่มขึ้นจากเดิมเล็กน้อย การอัปเกรดยังรวมถึงกราฟิกการ์ด NVIDIA GeForce 9400M ที่เร็วขึ้น และรองรับ Mac OS X Snow Leopard แม้จะมีการอัปเกรด แต่การออกแบบโดยรวม macbook Air ยังคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนหน้า ต่อมาในวันที่ 20 ตุลาปี 2010 Apple ได้เปิดตัว macbook Air รุ่นใหม่ขนาด 11 นิ้ว เวอร์ชันนี้มีขนาดเล็กและเบากว่า MacBook Air มีหน้าจออยู่ที่ 11.6 นิ้ว ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ 1066 x 768 พิกเซล ขับเคลื่อนโดยโปรเซสเซอร์ Intel Core 2 Duo และกราฟิกการ์ด NVIDIA GeForce 320M ซึ่งให้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่ากราฟิกการ์ดของ Intel MacBook Air รุ่น 11 นิ้ว ยังมาพร้อมกับตัวเลือกพื้นที่เก็บข้อมูล Solid State 64 GB หรือ 128 GB และราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 999 เหรียญ มีราคาที่ย่อมเยาวกว่ารุ่นก่อน การเปิดตัว MacBook Air รุ่น 11 นิ้ว ถือเป็นความเคลื่อนไหวของ Apple โดยการขยายความน่าดึงดูดใจของ MacBook Air ไปสู่กลุ่มคนที่กว้างขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่กำลังมองหาแล็ปท็อปขนาดเล็กพกพาได้ง่าย ต่อมาวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2011 Apple ได้อัปเกรดกลุ่มผลิตภัณฑ์ MacBook Air อีกครั้ง รุ่นใหม่ที่มีโปรเซสเซอร์กราฟิกที่ได้รับการปรับปรุง และการเพิ่มพอร์ต Thunderbolt MacBook Air รุ่นใหม่มีทั้งขนาด 11 นิ้ว และ 13 นิ้ว มีโปรเซสเซอร์ Intel Core i5 และ Core i7 แทน Core 2 Duo รุ่นก่อนหน้า MacBook Air ใหม่ใช้ Intel HD Graphics 3000 ซึ่งให้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นเหนือกว่า NVIDIA GeForce 320M ในเวอร์ชันก่อนหน้า และเพิ่มพอร์ต Thunderbolt ที่ทำให้สามารถโอนถ่ายข้อมูลได้เร็วขึ้น และสามารถเชื่อมต่อกับจอแสดงผลภายนอกได้ MacBook Air รุ่นใหม่ยังมีพื้นที่จัดเก็บข้อมูล Solid State Drive สูงสุดอยู่ที่ 256 GB โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 999 เหรียญสำหรับรุ่น 11 นิ้ว และ 1,299 เหรียญสำหรับรุ่น 13 นิ้ว ต่อมาในวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2012 Apple อัปเกรด MacBook Air ด้วยโปรเซสเซอร์ Ivy Bridge และพอร์ต USB 3.0 การอัปเกรดครั้งนี้ทำให้ MacBook Air มีการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน ซึ่งรวมถึงความเร็วและประสิทธิภาพกราฟิกที่ดีขึ้น โปรเซสเซอร์ Ivy Bridge ยังใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ของ MacBook Air MacBook Air ปี 2012 มีให้เลือกทั้งรุ่น 11 นิ้ว และรุ่น 13 นิ้ว มีแรมสูงสุดอยู่ที่ 8 GB พื้นที่เก็บข้อมูล Solid State Drive สูงสุด 512 GB และพอร์ต USB เวอร์ชัน 3.0 เพื่อความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้น MacBook Air Ivy Bridge ได้รับการยกย่องอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนาน และประสิทธิภาพที่รวดเร็ว ทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการแล็ปท็อปที่ทรงพลังและพกพาสะดวก 9 มีนาคม ปี 2014 macbook Air ยังใช้โปรเซสเซอร์ Intel Core รุ่นที่ 4 ซึ่งให้ประสิทธิภาพและอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ดียิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า ได้รับการอัปเกรดพอร์ต Thunderbolt 2 ที่เร็วกว่าพอร์ต Thunderbolt ดั้งเดิม ทำให้สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วยิ่งขึ้น และปรับปรุงประสิทธิภาพ เมื่อใช้จอแสดงผลภายนอกและอุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆ MacBook Air Thunderbolt 2 มีให้เลือกทั้งรุ่น 11 นิ้ว และ 13 นิ้ว เลือกแรมได้สูงสุดที่ 8 GB และพื้นที่เก็บข้อมูล Solid State สูงสุดอยู่ที่ 512 GB โดยรวมแล้ว MacBook Air Thunderbolt 2 ได้รับการยกย่องอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนาน และประสิทธิภาพที่รวดเร็ว ต่อมาในวันที่ 30 ตุลาปี 2018 Apple เปิดตัว macbook Air ใหม่ พร้อมหน้าจอ Retina Touch ID และชิป T2 เพื่อเพิ่มความปลอดภัย macbook Air รุ่นปี 2018 ได้รับการอัปเกรดด้วยคุณสมบัติหลายอย่าง การอัปเกรดที่สำคัญที่สุดคือการเปิดตัวจอภาพแบบ Retina ซึ่งให้ความละเอียดสูงขึ้น และคุณภาพของภาพดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า macbook Air จอภาพ Retina มีขนาด 13 นิ้ว และมีการออกแบบที่บางและน้ำหนักเบา การเพิ่มที่สำคัญอีกอย่างใน macbook Air ปี 2018 คือการรวม Touch ID ซึ่งทำให้ผู้ใช้งานสามารถลงชื่อเข้าใช้แล็ปท็อปได้อย่างปลอดภัย โดยใช้ลายนิ้วมือ คุณสมบัตินี้ยังช่วยให้ผู้ใช้ทำการซื้อได้อย่างปลอดภัยด้วย Apple Pay และสลับระหว่างบัญชีผู้ใช้งานได้ง่ายขึ้น พื้นที่การจัดเก็บข้อมูลที่เข้ารหัส และการเข้ารหัสข้อมูลเสียง และวิดีโอแบบเรียลไทม์ macbook Air ปี 2018 ใช้โปรเซสเซอร์ Intel รุ่นที่ 8 แรมสูงสุดอยู่ที่ 16 GB พื้นที่เก็บข้อมูล Solid State สูงสุดอยู่ที่ 1.5 TB และมาพร้อมพอร์ต Thunderbolt 3 2 พอร์ต สำหรับการถ่ายโอนและชาร์จไฟ รับส่งข้อมูลที่รวดเร็ว โดยรวมแล้ว macbook Air จอภาพ Retina Touch ID ได้รับการยกย่องในด้านจอภาพความละเอียดสูง คุณสมบัติด้านความปลอดภัยที่ได้รับการปรับปรุง และมีประสิทธิภาพอันทรงพลังทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ใช้ ต่อมาในวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2020 Apple เปิดตัว macbook Air รุ่นใหม่พร้อมชิป M1 ซึ่งได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพและเพิ่มอายุการใช้งานแบตเตอรี่ macbook Air M1 วางจำหน่ายในเดือนพฤศจิกาปี 2020 และเป็นเครื่องแรกที่มีชิป M1 ที่ออกแบบเองโดย Apple รวมถึงความสามารถของ CPU GPU และ Neural Engine ของเครื่องไว้ในชิปตัวเดียว ชิป M1 มีการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานที่เหนือกว่า MacBook Air ในรุ่นก่อนหน้า นอกจากนี้ Always On การปลุกทันทีจากโหมด Sleep และการเปิดแอปที่เร็วขึ้น MacBook Air M1 มีขนาด 13 นิ้ว พร้อมจอภาพ Retina เทคโนโลยี True Tone ที่จะปรับอุณหภูมิสีของจอภาพตามสภาพแสงโดยรอบ MacBook Air มีหน่วยความจำแบบ 8 GB เลือกได้สูงสุด 16 GB พื้นที่จัดเก็บข้อมูลแบบ Solid State Drive อยู่ที่ 256 GB และเลือกได้สูงสุด 2 TB พอร์ต Thunderbolt USB 4 จำนวน 2 พอร์ต สำหรับการถ่ายโอนข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงการชาร์จไฟ มาพร้อมกล้อง FaceTime ความละเอียดสูง MacBook Air M1 มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Mac OS Big Sur ซึ่งมีอินเทอร์เฟซที่ออกแบบใหม่ คุณสมบัติความเป็นส่วนตัวที่ได้รับการปรับปรุง และประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น MacBook Air M1 ได้รับการยกย่องในด้านประสิทธิภาพที่น่าประทับใจ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้น และการ output ความร้อนต่ำ MacBook Air M1 ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ใช้งานทั่วโลก ต่อมาคือ MacBook Air รุ่นล่าสุด MacBook Air M2 macbook air M2 เปิดตัวในงาน WWDC ปี
2022
Apple ได้เปิดตัว MacBook Air ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต M2 macbook Air M2 ได้รับการออกแบบใหม่ มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นกว่ารุ่น M1 แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 18 ชั่วโมง ตัวเครื่องได้รับการออกแบบใหม่ ใช้จอภาพแบบ Liquid Retina ขนาด 13.6 นิ้ว ความสว่างอยู่ที่ 500 นิต ชิป M2 มาพร้อมประสิทธิภาพ CPU ที่ดียิ่งขึ้น และปรับปรุงกล้อง FaceTime HD ระดับ 1080p มีระบบเสียง 4 ลำโพง พร้อมระบบเสียงตามตำแหน่ง การเชื่อมต่อแบบไร้สาย Wi-Fi 6 ที่รวดเร็วกว่ารุ่นก่อน มีดีไซน์แบบไม่มีพัดลม เพื่อการทำงานที่เงียบสนิท พอร์ตชาร์จแบบ MagSafe แม่เหล็ก และพอร์ต Thunderbolt จำนวน 2 พอร์ต และมี Touch ID ใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 18 ชั่วโมง มีให้เลือก 4 สี คือ Midnight Silver Starlight และ Taupe Space Gray MacBook Air ยังคงเน้นที่ Form Factor ที่มีน้ำหนักเบาและพกพาสะดวก เป็นหนึ่งในแล็ปท็อปที่ดีที่สุดในปัจจุบัน และเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการแล็ปท็อปที่ทรงพลัง เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ MacBook Air ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง สำหรับท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับทางเราได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก ขอบคุณครับ